ในภาษาบาลีเขาเรียกว่าอริยุปวาทะ วาทะที่ด่าว่าพระอริยะ พระสงฆ์องค์เจ้าทั่วไปวาทะ ถ้าใครที่กล่าวจ้วงจากล่วงละเมิดไปแบบกาดกาด ด่าว่าแบบเหมาเหมารวมรวมไปเนี่ยอย่างเนี้ยโทษสิบประการจะเกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมดหรือเกิดทั้งสิบอย่างแล้วก็เมื่อตายก็เป็นอย่างที่สิบเนี่ยเมื่อตายก็ตกไปสู่อบายนี่เป็นคำที่พุทธเจ้าตรัสไว้นะ เป็นวาทะที่ล่วงละเมิดแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกล่วงละเมิดหมิ่นประมาทนะแต่ว่าถ้าเป็นสงฆ์เนี่ยเป็นพระเนี่ยเขาไม่ฟ้องนะแต่กรรมมันให้ผลจนเขาเรียกว่าอริยปวาทะคือด่าว่าพระเนี่ยพระไม่ฟ้องแต่มันจะมีผล อริยปวาทะเนี่ยก็ว่าคนธรรมดาเนี่ย ไปด่าว่าเขาเนี่ยก็มันเรื่องจริงอ่ะยิ่งจริงยิ่งผิดเขาว่างั้น ไปด่าว่าเขาออกสื่อเนี่ยก็มันเรื่องจริงอ่ะยิ่งจริงยิ่งผิดใหญ่ โดนข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ย อ้าวฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ไปด่าเขาแต่ถ้าพระไปด่าเขาเนี่ยไม่ฟ้องก็เลยไม่เป็นปัญหาว่ายิ่งจริงยิ่งผิดนะจริงไม่จริงก็ผิดนะแต่ว่าไม่ไม่มีการฟ้องมันก็เกิดเป็นอริยปวาทะโทษทันมันเกิดขึ้นอัตโนมัติเลยนะพวกสื่อทั้งหลายอย่าบอกว่าทำหน้าที่นะไม่รอด
ในอริยุปวาทะนี่มีประกอบอะไรบ้างคะพระอาจารย์
มีสิบข้อ
หนึ่งไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ
สอง
เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว
ที่ยังไม่รู้ก็ไม่บรรลุที่บรรลุแล้วก็เสื่อม
สามสัทธรรมของภิกษุนั้นย่อมไม่ผ่องแผ้ว
ธรรมะที่บอกว่าปริญญาร้อยแปดน่ะยิ่งงงใหญ่พูดไปยิ่งยิ่งเลอะเทอะใหญ่ไม่ผ่องแผ้ว
สี่เป็นผู้เข้าใจว่าได้บรรลุในสัทธรรม
เป็นผู้ที่สำคัญตนมั่วไปเลยเราเป็นนักวิชาเกินเนี่ยเกินมาก
ห้าเป็นผู้ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์
แน่นอนพวกนี้เห็นได้ พวกนักวิชาเกินเนี่ยไม่สามารถประพฤติพรหมจรรย์น่ะรู้มากประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ มันต้องตกไปเรียกว่าตกไปสู่หีนะเพศเขาเรียกว่าหีนะเพศแล้วก็ มาทำตัวปากดีได้ ว่าว่าไม่สามารถอยู่ในเพศพรหมจรรย์
หกต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถ้าเป็นพระนะด่าว่าพระด้วยกันนะอาบัตินั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเองเลย
เจ็ดบอกลาสิกขาเวียนมาเพื่อหินภาค
อ่านั่นจะเห็นได้อย่างพวกพวกบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยออกมาจากปริญญาร้อยแปด
แปดถูกต้องโลกอย่างหนัก
เนี่ยตอนนี้โรคภัยก็ตามหาแล้ว
เก้าย่อมถึงความเป็นบ้าคือฟุ้งซ่านแห่งจิต
อ๋อใช่เลยเห็นทุกออกมาพูดทุกว่าทุกงานเนี่ยเหมือนคนบ้าจริงๆอ่ะฟุ้งซ่าน
สิบ เป็นผู้หลงใหลทำกาละ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วิบาก และนรก
ตอนตายนี่มีประตูเดียวไปไปสู่อบายอย่างเดียว
ครบแล้วนะคะสิบข้อ แต่ก็โยมก็ไปหาข้อมูลมาว่าผู้ที่ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายต่อ ผู้ไม่ประทุษร้ายต่อก็คือพระภิกษุสงฆ์อยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
จะได้รับความหายนะสิบอย่างคือ หนึ่ง จะได้รับเวทนา
เวทนาแรงกล้า
แรงกล้าจากโรคร้าย สอง จะเสื่อมทรัพย์ที่ได้โดยยากสาม
เสื่อมทรัพย์ทรัพย์ที่ หาไปหามาก็ ไม่พอกินสักที
สาม สรีระสลายเช่นโดนตัดมือ
โดนตัดมือโดนตัดไอ้นี่ด้วยนะคือความวิบัติมันจะตัดอวัยวะตัวเองด้วย
อ่า ความคิดใช่ไหมคะ ความคิด
ทำให้ การประทุษร้ายเนี่ยมันทำให้
อืมอืมอืมอ๋อตรง
มีความคิดที่ตัดอวัยวะของตัวเอง
ค่ะ สี่ ป่วยหนักด้วยโรคต่างๆ ห้า เป็นบ้า
เป็นบ้าแน่นอนพูดดูเวลาพูดก็รู้เหมือนเหมือนคนพูดธรรมดาที่ไหนล่ะ
หก ต้องโทษจากพระราชา
มันก็มีคดีความเต็มไปหมด
เจ็ด ถูกกล่าวตู่อย่างร้ายแรง
ว่าร้ายคนนู้นคนนี้เสร็จแล้วก็โดนคนอื่นย้อน มั่งเรื่องกล่าวถูกมั่ง
แปด เสื่อมจากเครือญาติไร้ที่พึ่งพำนัก
นะบั้นปลายเนี่ยดูเห็นทุกรายเลย
เก้า โภคทรัพย์ที่มีอยู่จะเสื่อมสูญพินาศ สิบ ก็คือไฟไหม้
ข้อสิบเอ็ดนะถ้ามี ตายแล้วไปสู่อบาย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ มี แต่เขาไม่ได้ขึ้นข้อ แต่เขาว่าหลังจากตายไปแล้วก็ต้องตกนรกค่ะ